馬並みなのね。体とっても馬並みなのね。私は虜。
อุ้ยอย่างนี้
ไก่ปกติ
สัตยาหนึ่งทีสัตยาหนึ่ง
เออ
ขึ้นมาไอ้เหี้ยผมตาย
อ้าว
อยู่หน้าตึกเลย
ใครวิ่ง พี่วิ่ง
อยู่ชั้นไหน
พี่ลงชั้นหนึ่งอะ
หนึ่ง
พี่วิ่งเดินไปฟังอุ๋ยนะ
ขึ้นบันได
พี่โอวิ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันตาย
ตัวเดียวนี่
มันเก็บของไอ้แบ็คเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย กี่ตัววะ <laughs> เฮ้ย แป๊บนึงนะ ไปดูไรเดอร์ข้างล่างไป
ไปเปิด
แคป ใช่ป่ะไม่รู้ อ๋อตัววิ่ง ใจเย็นใจเย็น ไปแล้ว
ไรเดอร์
อืมปืนแดง
เกอร์หรือคน
ไรเดอร์หรือคนไม่รู้นะ
น่าจะไรเหมือนไรเดอร์ไม่รู้
ซ้ายมี ปิดประตูด้วยดูขวาตรงนั้นอะ
โอเค
โหลดลูกแป๊บนึง
ให้ผมเน็ตเลย
เน็ตได้เน็ตได้ คนไปเนี่ย
ไรเดอร์พี่มันอยู่ที่เดิมเลย
คน
รอดักไว้ก่อนพี่ขอโหลดลูกก่อน หมดโคตรไวเลยลูกวิกเตอร์เนี่ย
อืม เฮ้ยแต่ประสิทธิภาพมันดีนะไม่ไม่ถึงครึ่งแม็กหรอกถ้ายิงโดนอะกระจุยแน่นอนอะ
อืม วิกเตอร์ดำนะ
วอต สไปเดอร์พี่เกาะ เกาะห้าเนี่ยพี่ไป
พี่กำลังเข้าไปเคลียร์ห้องเปิดไฟ
ไฟเปิดแล้วหนึ่ง
เปิดแล้ว
คน คนลงมายิงไรเดอร์เหมือนกันนะ
มันไม่มีล็อกแฮ
ของยังไฟเลทอยู่ไหมล่ะ
พี่อยู่ในออฟฟิศนะ
พี่
นี่ใครเดิน
อยู่ฝั่งซ้ายที่พี่เห็นสาขาผม
โอเค
หรือวิ่งมาตรงจุดจุดเปิดไฟ
ตามหลัง พี่เก็บเกาะห้ามัน
ยัดในกระเป๋ามาแล้ว
พี่โยนกระเป๋านะ พี่อยู่ข้างหน้าเด้ออย่ายิงเด้อ
โยออกสายไปใช่ปะ
พี่อยู่ข้างหน้าตรงที่เรายิงคนกันเมื่อกี้
โอเคเห็นละ
ไรเดอร์
ตายไหม
ไม่รู้ ตาย ขอตัดที
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ทำไม ดี สอง มันยังไม่ขึ้น
สว่างขนาดนี้มันเขียนไฟสว่างไว้เนี่ย
ดีสองก็ไปกดไอ้อุ๋ย
อ๋อเหรอ
อืม
ไป ตามมา ไปให้คนที่มันดักเรา
มีคนดัก
มีมีคนเหี้ยเยอะบอกเลย
คนเดียเยอะญี่ปุ่นเนี่ย เอาไว้มาแล้ววันนี้ดิ ที่ไหนกันนี่
นี่ผมกำลังเก็บเอ วี
เสร็จยัง อ่าหิม
เหี้ยเหี้ยอย่างไม่ปราณีด้วยผมบอกเลยที่เนี่ย
ฮะ
พี่อุ๋ยปืนอีกกระบอกพี่ไม่ได้ปิดเลเซอร์
หนักทุกตัวพวกนี้แต่เดินได้ เฮ้ยเหมือนพี่ได้ยินเสียงเหยียบเหล็กอยู่เด้อ ไม่รู้หูว่าฟาดเปล่า ระวังกันเอา
เดี๋ยวปืนนี้ไม่ได้ใช้ไฟฉายมา
ไรเดอร์ส่วนใหญ่ใช้ลูกแพง
ตอนนี้ไม่ขึ้น เอ วีเอ
ใครวิ่งนำไปวะน่ะ
โอ้โห
มีคนเหนื่อยมีคนเหนื่อยเดินก็เหนื่อยแล้วอะ
แค่เดือน stamina ก็ลดแล้วอะ
ผมไม่มี stamina ผมติดลบเลย
ไอ้อุ๋ยโตเต็มเหรอ โอ้
เต็มทุกตัวตอนเนี้ย
ไรเดอร์สี่ห้าตัวใครไม่รู้ยิงไว้อะ
เออแล้วมันก็เก็บ dog tag แล้วมันก็หนีไปเลยอ้ากดผิดกดผิดกด
เฮ้ยอย่าปาระเบิดตาฝันตัวเองดิ ให้อุ๋ยมอบแล้วไป
เฮ้ยเหี้ย
นี่ไง
เรียบร้อย
หลัง หลังเข้าไอ้อุ๋ย อุ๋ยยิงเหรอ
ไม่
ข้างหลังระวัง
มีข้างหลังด้วยเหรอผมนึกว่ามีด้านหน้า
ใช่มีข้างหลังด้วยหลังด้วย
เรียบร้อยดับฝันคนรวย
ระเบิดมาวะ
ไม่ได้
นี่ก็ไป กูกลัวเนี่ยโดนที่อุ๋ยแพ้
โอ้ยอยู่ในห้องที่เดิมพี่
ถ้ามันขึ้นบันไดมาผมรอดักยิงหมดเลย เพทัดขาดคำไอ้สัส
เจอเจ้าเจอคนที่ยิงไรเดอร์
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ยิงไรเดอร์หรอก
ไม่ ไม่ยิงหรอกผู้เฮียเนี่ยไม่ได้ยิงเฮียอะไรเลยผมบอกเลยเออ
งานการไม่ทำไอ้สัตว์เหี้ยพวกเนี้ย
เออ การการไม่ยุ่ง
อุ้ยอย่าออกมานะ
ฮะ
อย่าออกมานะกูไอ้หุ่นเนต อุ้ยโดดไปเดตตก เนตต่อ อุ้ยถ้ามันขึ้นบันไดมายิงได้ปะ
ได้
เนี่ยไอ้แม็ก กูทิ้งให้อุ้ยได้เลยนะเนี่ย <laughs> กูเข้ามาแล้ว
โชคดีอุ๋ย
ตั้งตั้งอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งดอกไม่ได้
<laughs>
ใครเดินเหยียบไม้เมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ยพี่จะตัดล่อมันนะ
ได้
กูตัดนะ เอาให้คมนะพลาดไม่ได้นะมึง ตัดแล้ว
ป้านี่ถือกับชีวิตโอเลยนะผมบอก
กูได้เกาะงูมาตัวงไอ้ตัด โอ้ยอาหารกูเหลือสิบสี่อุ้ยเฮีย
อุ้ยมีอะแต่ไปให้พี่ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะเนตไอ้นี่ไปอุ๋ยแล้วมึงค่อยเดี๋ยวนับแล้ววิ่งออกมาวิ่งสวนเนตออกมา เนตลูกที่มันแตกช้า ไม่รู้จะสำเร็จเปล่านะ
ถ้าไม่สำเร็จก็
กระกระต่าย
ไม่สำเร็จก็บิน
มีให้เลือกทางเดียวอุ๋ย แล้วไอ้มึงก็ติดอยู่ในนั้นนะติดติดอยู่ในลิฟต์ กูควักเนตก่อนใครควักเนต
อุ้ย
ให้อุ๋ยเน็ตสู้อะพี่พี่จะออกคนเดียวไม่ได้ ให้อุ๋ยเน็ตสู้
กูอะไรวะเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ย น้อยหน้าโอเค กูถือแล้วอุ๋ย
กินยาแป๊บ
เอากูดึงสลักมา
อย่า
พร้อม
ปาเนตก่อนนะ หนึ่งสองสามปา วิ่งออกมา วิ่งออกมาเร็วๆวิ่งมา เยี่ยม
ตาย
อุ้ยโดนเนตกูตายว่ะ
เรียบร้อย
ใช่ป่ะอุ๋ย
เรียบร้อยดับฝันไปอีกหนึ่งคน
กูตาย
เรียบร้อยดับฝันหมดทุกคน
อุ้ยโดนเนตใครตาย
คนเหี้ย
ยังโหลดอยู่ มันก็เนตมาเหรอ
ไม่ใช่กูโดนยิงกูโดนยิงตาย อุ้ยน่าจะโดนยิงเปล่าไม่รู้
ใช่โดนยิง
ใช่ไหม
มีสองมันรอสองคนเลยเหรอพี่
มันเหี้ยพวกเหี้ยบอกแล้วมันเหี้ย
เยี่ยมมาก กูยิงคนไปคน
馬並みなのね。体とっても馬並みなのね。私は虜。太い太いというのなら見せてやろうか肝玉。